บรรยากาศหน้าศาล
รอแค่
แม่ฮันนี่นะครับศาลแม่ฮันนี่นะครับ
พี่น้อง
ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ
คนที่เข้ามาส่วนใหญ่แล้วก็จะมาดูน้องอุ๋งอิงนะครับ ผมถามแล้วนะครับแล้วก็
หาว่าจ้างนะครับผมไม่ได้ว่า
มาไหว้ศาลแม่ฮันนี่เพื่อขอโชคขอลาภด้วย
ใส่เบอร์ถามครับผมนะ 0619393915 0619393915 เบอร์อยู่หัวรถนะครับพี่น้องนะครับ
ดู เนี่ย ที่จอดรถ ไม่มีนะครับเต็มหมด
สามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยครับผมว่า
ริมทางต้องลงไปทุ่งนานะครับนู่น
สามารถคุยกันได้เลยพี่น้องเด้อใกล้ไกลก็ว่ากันตามระยะทาง
นี่ครับเนี่ยมาจากอุบล บางคนขับรถผ่านมาเขาไม่รู้ว่ามีน้องอุ๋งอิงมานี่วันนี้
นะครับ สักครู่ครับผมกำลัง พี่น้องเด้อตอนนี้ผู้ใดอยากถ่ายรูป
เขาก็ถามว่ามีอะไรนะครับ
ลง
จอดรถถามนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ ใช่ครับสุดยอดมากเป็นอะไรที่ยากที่จะเกิดขึ้นเขาบอกว่าคนดัง มาแค่ไหนก็ไม่เยอะเท่านี้เดี๋ยวผมข้ามก่อนนะครับ
พี่น้อง
นี่รถ เยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวดู นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านใน
ผู้ใหญ่
คนแผงลอตเตอรี่ก็เต็มเลยครับ นี่เยอะมากรถแห่ก็เริ่มแล้วนี่แผงลอตเตอรี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงขายดีไหมครับวันนี้
เพิ่งมาถึงค่ะ
เพิ่งมาถึงน้องจับเลขได้หรือยัง
FC จากสุรินทร์ค่ะ
เหรอจากสุรินทร์ใช่ไหมครับนี่มาจากสุรินทร์เหรอครับอ๋อครับเอาถาม
ตามพอดีเลย
ยายมาจากไหน
ครับผม
จากสุรินทร์ค่ะ
โอ้สุรินทร์
ครับ
มานี่มา
นี่แหละพี่น้อง
ดูน้องอุ๋งอิงหรือว่ามาไหว้แม่ศาลแม่ด้วยทั้งสองอย่าง
นี่ก็ยังว่าครับผมพี่น้อง แชร์เบอร์ที่ 2
ครับโอ้โห
เสด็จนะครับ
นี่มาจากสุรินทร์นะครับนี่บรรยากาศ
ภายใต้สังกัดสาวน้อยเพชรเพชรระบบใหม่แล้วก็เป็นระบบใหญ่
โอ้โหคึกคืนมากครับ
ของข้อทางในตอนนี้นะครับ
เด๋ยวเข้าไปเนี่ยดูแผงลอตเตอรี่เรียงเลยนะครับ
หรือีถุงพลังเสียงของช้างมอนิเตอร์ซิสเต็มนะครับซึ่งอาจารย์สร้างนะครับผมมาซึ่งได้เฮ็ดระบบใหญ่ที่สุดก็เป็น 10 โลนะครับหน่วยหนึ่งก็เป็น 6 โล
ผมก็เพิ่งมาถึงนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ น้องมาถึงหรือยังครับ ยัง ไม่มีการจับเลขใช่ไหมครับ
หน่วย 2ก็เป็น 10 ล้อนะครับพี่น้องครับเอิ้นใส่เอิ้นหานะครับหรือว่าอยากใส่บริการก็ว่ากันได้เนาะพี่น้องเนาะตามราคาตามระยะทางก็ว่ากันไปนะครับ
โอ้ บ่ายสอง นี่แผงเตรียมพร้อม มาจากไหนครับแผง ศรีสะเกษปกติก็ขายอยู่ศรีสะเกษนี่แหละครับ
จะบวชอยู่กับเกิด
โอ้ครับ
กับศิล
วันนี้วันรวมตัวทุกคนมานี่หมดเลย
ครับ
โอ้
พี่
ครับ
น้อง
ขอให้ขาย
เอา
เกลี้ยงแผงนะครับวันนี้
เอาเดี๋ยว
รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่นะ
อย่างกับลูกปิงปองก่อน
ครับนี่ครับ
อันไหนก่อน
ผมว่ายกมาทั้งศรีสะเกษเนี่ยดู FC เยอะแยะมากครูหลอดไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
ว่าอย่างก่อน
เดี๋ยวเราไปดูก่อน
บักลาบ่ได้ยิน
คนเยอะมากเดี๋ยวเราไปส่องดูก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่
อันไหนก็แม่
จุด
ยาว
เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป้ดูที่
โอ ยข่อยก็ปิดหูข้างหนึ่งเลยบ่ได้ยินเสียง
อันดับแรกนะเราไปจุดที่
ยาวก็ยาวตัว
ไปที่ศาลนะครับ
เอาแบบไหน
โอ้ตรงศาลอยู่ด้านหน้านู่นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
เอาแบบเต้ย
<laughs> ผมหลงทางเดี๋ยวพา
พี่น้องเรามาแล้วก็อยากฟัง
FC ไปที่ศาลด้านหน้าไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่า
มวนๆอยู่แล้ว จังไดก็สิจัดให้แบบมวนๆกันแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวค่อย ไปดูรถแห่นะครับ
อีกสัก2 ชั่วโมงก็แล้วกัน
โอ้นี่ไง รถตู้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เห็นตัวน้อยเห็นพี่น้องมาหลายประเทศพี่น้องมาหลายแบบนี้เอาจังไหนเฮ้า
นี่ มา รถตู้สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิงอยู่ในนี้หรือเปล่า
ขอเสียงสาวเฒ่าได้เร็ว
นี่ รถสาวน้อยมาพอดี น้องอุ๋งอิงอยู่ในนี้ไหมครับ นี่ครับ
เอาละเอาละเอาละมา
นี่
แอลเฮ็ดดีแมนบอกครับ
โอ้โหนะครับนี่ก็รถเข้าไปด้านในนะครับ
เอาครับเนี่ย มักเมียเขา เนี่ยพี่ผัวยัง
เดี๋ยวเราไปดูทางนู้น เดี๋ยวไปดูด้านหน้านู่นก่อนดีกว่า FC เราไปไหนดีหน้าศาลคนเยอะมากครับเดี๋ยวไปที่หน้าศาลนะครับ นี่ เมื่อตะกี้รถตู้เข้ามาเป็นรถสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าไม่รู้ว่าใครอยู่ในรถบ้างนะครับ นี่ ดูนะครับ เดี๋ยวผมไปดูหน้าศาลก่อนนะครับนี่
ผมถือว่านะครับถือว่าเข้าสู่
หน้าศาลนี่อยู่ติดถนนเลยนะครับท่านผู้ชม
ก่อนหรือว่า กำหนดเวลานะครับผมเดี๋ยว
อยู่ติดถนนเลยเข้าไม่ได้นะครับนั่นดูใกล้
เวลา ครับ
แล้วอย่างเงี้ยเราจะเห็นไหม
อย่างเดียวพี่น้องผมว่าพี่น้องนี่เราถามบอโจกับน้องผู้หญิงกับศิลปินนั่นทั้งวงใหญ่มาพร้อมเด้นะครับมันจะสิริมวลจวดอย่างเดียวสาวเดียวเงี้ยว
นี่ อันนี้หน้าศาลนะครับ นี่ครับหน้าศาล นี่หน้าศาลนะครับ มีคนรออยู่ตรง
เอาเลยบอก
นะครับ
เดี๋ยวคอยมีพยานอยู่เด้เพราะว่าคอยไล่สดอยู่ช่องคอยอยู่โมเมนต์คอยเล่นคอยเนี่ยโมเมนต์คอย
เกาะกลางถนนฝั่งโน้นก็เยอะมากครับ เอา
มันจะ
ช่างเองเนี่ย
อันตรายครับ
ดู อันนั้นหน้าคุ้นๆใช่น้องฟิล์มไหม ไหนน้องฟิล์ม ใช่น้องฟิล์มไหมสวัสดีครับเจอที่คำบง
ใช่ครับผมสวัสดีครับ
น่ารัก
วันนั้นอยู่จนหน้าห้านเลย
อยู่จะแจกเหรอครับ
แมน
พี่น้อง
ทายตอนที่น้องมารับ
ว่ากันแล้ว
มาไล่อยู่ตรงหน้านะแม่ตอนใส่ชุดเหลืองสุดท้ายเลย
โอ้ครับผม
คำบง
รถแห่
นี่ครับพระเอกฟิล์ม
ครับผม
รูปหล่อ
ฝากเดี๋ยวฝากตัวในเด้อครับผม
ครับ
นะครับ
คลิปปลาลูกคอกในช่อง
มือนี้มาอันไหวแม่นี่ครับผมเพราะว่าก่อนล่ะสิไปสมัครกะโอ้ย
ครับ
สวัสดีครับ
เอ้า
<laughs> บ้านเดียวกันบ่
ไอ้ไส้ตัวนี้แม่น
พ่อบ้านเดียวกัน
อันมาไหว้เพิ่นนะครับผมเพราะว่าลาไหว้ไปแล้ว บางก่อน อุ๋งอิ๋งสิมาอันแก้บนมือนึง
ครับ
เรื่องที่ดี
มื้อนั้น
แล้วเป็นจังไดมาอยู่วงสาวน้อย
ก็โอเคอยู่ครับอยู่ได้อยู่ครับ
สนุกสนานดีอยู่
แม่น
มีความสุขขอให้ดังๆปังๆเด้อเดี๋ยวเป็นช่อง
ขอบคุณหลายๆครับผม
YouTube ช่องหนึ่งที่จะค่อยติดตามปลาลูกคอก
ครับผมที่ปลาลูกคอกแหละครับ
ครับ
มื้อนี้ออกตัวมาผู้เดียว
โอมาผู้เดียวบ่มื้อนี้
แม่นครับ
ขึ้นเวทีร้องเพลงบ่
เดี๋ยวต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม
รถแห่ โอ้ครับ
หาเบิ่งครับ
ขอให้ปังๆครับนี่น้องฟิล์มนะครับ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับฮ้อนแฮงก่อน
ครับครับ
ไว้ในอบออกใจฝากเป็นลูกในบ้านฝากเป็นหวานในสวนอีกนักท่านหนึ่งก็แล้วกันครับพี่น้องนะครับระบบตู้
นี่น้องฟิล์มรูปหล่อ ปลาลูกคอกครับ กับ FC
นะครับผมว่ารถแห่ของเรานะครับเป็นรถ10
ติดตามอยู่ติดตามอยู่
ล้อนะครับผมหน่วยที่
ปลาลูกคอกมา คนเดียวนะครับเนี่ยไปแล้ว
ทางทีมงานของเรากับพร้อมแล้วนะครับผมมาติดต่อความสุขของพี่น้องใน
น้องฟิล์ม
รับชม
หลงเพื่อนไปแล้วมั้งเนี่ยปลาลูกคอกหลงเพื่อนแล้ว
รถแห่ลำแห่ใต้เสด็จหน่วยสอง
ครับ
ภายใต้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่ไปดู รถแห่ก็เริ่มแล้วนะครับ
ขอส่งมอบความสุขในช่วงนี้